นี่ พวกลูกเรือทั้งหลาย รีบถอดเรือไปเร็วเข้า ข้างหน้านั้น กองโจรสลัด กลุ่มศัตรูของพวกเรามันมาดักทางเอาไว้หมดแล้ว ป่านนี้แล้วยังไม่ถึงสักทีนะไอ้เกาะมหาสมบัติอะไรที่เจ้านางเงือกตัวนั้นมันบอกกับข้าเนี่ย นี่เจ้านางเงือกแอเรียล นี่แกโกหกข้าหรือเปล่า ทำไมยิ่งข้าเดินทางเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอแต่พวกกลุ่มโจรสลัดเยอะขึ้นเรื่อยๆล่ะ ไหนละเกาะมหาสมบัติที่เจ้าจะพาข้าไปเจอ ข้าไม่เห็นเลยว่ามันจะมีนะ
ใจเย็นก่อนท่านกัปตันโจรสลัด อานาตาเซียข้าว่าเรามาถูกทางแล้วล่ะนะตามที่ข้าบอกแต่ว่าที่ทางนั้นน่ะก็มีกลุ่มโจรสลัดอื่นๆที่อยากจะไปถึงเกาะแห่งนั้นเหมือนกันเป็นธรรมดาที่เมื่อเราเดินทะเลไปถึงเกาะมหาสมบัติแล้วก่อนที่จะถึงเกาะแห่งนั้นน่ะก็จะมีกองโจรสลัดมากมายในท้องทะเลที่มุ่งหน้าไปที่นั่นเช่นเดียวกับท่านดังนั้นการที่เราเจอกองโจรสลัดมากมายเช่นนี้และถ้าต้องต่อสู้แบบเนี้ย แสดงว่าพวกเรามาถูกทิศทางแล้ว เพราะใครๆก็อยากจะไปถึงเกาะมหาสมบัติเหมือนกันเป็นไปได้ว่า อาจจะมีคนที่ค้นพบลายแทงถึงเกาะมหาสมบัตินั้นเช่นเดียวกับท่านยังไงล่ะ ขอให้ท่านอนาตาเซียท่านกัปตันโจรสลัด ท่านใจเย็นๆก่อนนะทำตามที่ข้าบอกข้าไม่มีทางที่จะบอกทางท่านผิดแน่นอน
เจ้าแน่ใจได้ยังไงว่าเจ้าไม่ได้บอกทางข้าผิด เจ้าอาจจะนำพาเรือของพวกเราไปพบกับหายนะก็ได้ พาพวกเราเข้าไปในดงโจรสลัดกลุ่มมันทำให้ข้าต้องเสียทั้งเสบียงทรัพยากรอาวุธ เสบียงลูกน้องลูกเรือที่ต้องตายไป และก็ไหนจะลูกปืนแล้วก็ดินปืนทั้งหมดที่ข้าต้องเสียไปในการทำสงครามกับพวกโจรสลัดต่างๆที่เจอในท้องทะเลแถบนี้ เราแทบจะเดินเรือไปไม่ไหวกันอยู่แล้วนะ เจ้าหลอกล่อพวกเรามาตายที่นี่หรือเปล่า เพื่อที่เจ้าจะได้หลุดเป็นอิสระจากข้า แอเรียล
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะท่านโจรสลัดอนาตาเซียท่านกัปตันฟังข้าก่อน ข้าบอกทางท่านถูกจริงๆเพื่อเป็นการตอบแทนที่ท่านช่วยเหลือข้าไว้จากโจรสลัดที่มันจับตัวข้าไปกลุ่มนั้น ที่ท่านพาข้ามาอยู่ที่นี่ท่านไม่ได้ทรมานข้าแต่ว่าให้ข้าอยู่บนเรืออย่างดีข้าก็เลยคิดว่าจะตอบแทนที่ท่านเอาไว้ชีวิตข้าแล้วก็ช่วยปล่อยข้าเป็นอิสระ แล้วก็ทำให้ข้าได้อยู่สุขสบายบนเรือลำนี้ข้าคิดจะบอกทางท่านไปถึงเกาะมหาสมบัติจริงๆ
แต่ว่าข้าจะไว้ใจเจ้าได้ยังไงแอเรียลว่าเจ้าเป็นองค์หญิงจริงๆ องค์หญิงนางเงือกจริงๆอย่างนั้นเหรอ มันจะเป็นไปได้อย่างไรกัน ทำไมป่านนี้แล้ว พวกทหารเงือก แล้วก็พ่อของเจ้าที่เป็นกษัตริย์ชาวเงือกใต้ท้องทะเลไม่เห็นส่งคนมาตามตัวเจ้าเลย
ก็ตอนนี้พวกเขาไม่รู้นะสิว่าข้าอยู่ในมือของโจรสลัดหญิงอนาตาเซียแห่งท้องทะเล ถ้าท่านอยากจะได้สมบัติจริงๆก็มีทางเดียวก็คือท่านจะต้องเดินเรือไปเรื่อยๆตามทิศทางที่ข้าบอก ถ้าไม่อย่างนั้นท่านจะถอยกลับก็ได้แต่ถ้าท่านถอยกลับ ท่านก็จะไม่มีวันได้พบกับขุมสมบัติมากมายที่จะไปถึงเลย
นี่เจ้าพูดจริงเหรอ แอเรียล ถ้าเจ้าโกหกข้าแล้วก็ข้าน่ะไม่เก็บเจ้าไว้ให้อยู่สุขสบายบนเรือนี้อย่างแน่นอนนะแอเรียล เอาล่ะพวกเราเดินเรือกันต่อได้เลย ยังไงข้าก็ไม่มีทางถอยกลับ ในเมื่อเข้ามาถึงที่นี่แล้ว ผ่านศัตรูมากมายที่พวกเราต้องต่อสู้ระหว่างทางที่ผ่านมา ข้าไม่มีทางเสียแรงที่จะถอยกลับไปตอนนี้เด็ดขาดเราสูญเสียไปเยอะแล้ว ถ้าไม่ได้สมบัติที่เกาะมหาสมบัติ ข้าจะไม่ถอยกลับอย่างเด็ดขาด
แต่ว่าท่านหัวหน้าครับ ตอนนี้ลูกเรือของเราเหลือน้อยมากจากการต่อสู้หลายคนก็ตายไปเยอะมากเลยนะครับ
ใช่แล้วครับท่านหัวหน้า ตอนเนี้ยพวกผมก็บาดเจ็บอ่ะ ผมเสียขาไปทั้งสองข้างแล้วด้วยอ่ะ เหลือแค่แขนเท่านั้น ตอนเนี้ยผมต้องคลานอยู่บนพื้นน่ะ ถ้าเราไปต่ออาจจะถูกฆ่าก็ได้ เรือของเราอาจจะไม่เหลือสักลำเลย เพราะว่าเราจะต้องเจอกับโจรสลัดมากมายที่มันก็ไปยังเกาะมหาสมบัตินั้นเหมือนกัน
ท่านหัวหน้าคิดให้ดีนะครับว่าท่านจะเชื่อองค์หญิงแอเรียลนางเงือกตัวนี้ได้แน่หรือเปล่า นางอาจจะเป็นแค่นางเงือกธรรมดาไม่ใช่เจ้าหญิงในท้องทะเลก็ได้นะครับ
นั่นน่ะสิหัวหน้า ถ้าเกิดว่านางหลอกลวงพวกเราล่ะ นางอาจจะพาพวกเราไปพบกับความตายในท้องทะเลก็ได้ ท่านจะไว้ใจนางเงือกเช่นนางได้หรือ ข้าเองก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะไว้ใจนางเงือกแอเรียลดีหรือเปล่า แต่ถ้าเราถอยกลับตอนนี้ก็เสี่ยงจะต้องเจอกับกองโจรสลัดมากมายที่มันอยู่ในทางข้างหลังเหมือนกัน ถ้าหากว่าข้าต้องไปปะทะกับโจรสลัดมากมาย ในเส้นทางที่ผ่านมาอีกรอบหนึ่ง เจ้าคิดว่าพวกเราจะเหลือหัวรอดกลับไปได้อย่างนั้นเหรอ ท้องทะเลที่นี่อันตรายมาก มีทั้งสัตว์ร้ายแล้วก็โจรสลัดชุกชุมไปหมด ทางเดียวก็คือเราจะต้องไปถึงเกาะมหาสมบัตินั้น พอเราได้สมบัติมาแล้ว ก็เอาไปซื้อเสบียงกับอาวุธ แล้วเราจะเดินเรือไปทางอื่น ถ้าย้อนกลับไปทางเดิมตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ ถ้าเกิดว่าข้าตัดสินใจย้อนกลับไปทางเดิมตอนนี้ก็เท่ากับว่าส่งทุกคนไปตายเหมือนกัน ตอนนี้ถ้าถอยหลังก็ตาย เดินไปข้างหน้าอาจจะตายแต่ว่าอาจจะมีทางรอดถ้าไปถึงเกาะมหาสมบัติ ได้เราอาจจะรอดกันไป และพบกับความร่ำรวย พวกเจ้าจะเลือกทางใด ข้าขอออกคำสั่งให้ทุกคนมุ่งหน้าไปข้างหน้า ตามทิศทางที่นางเงือกแอเรียลบอก เราจะถอยกลับตอนนี้ไม่ได้ เพราะเส้นทางข้างหลังก็มีแต่ความตายเท่านั้น
ได้ครับหัวหน้างั้นพวกเราก็เดินเรือเต็มกำลังไปกันเลย ถ้าเจอศัตรูพวกเราก็ต่อสู้กับมันต่อไปเพื่อให้ไปถึงเกาะมหาสมบัติให้ได้
ได้ครับหัวหน้า แม้ว่าพวกเราจะบาดเจ็บปางตายแต่ยังไงขอให้ไปถึงเกาะมหาสมบัติจริงๆ ขอให้เจ้านางเงือกแอเรียลมันไม่โกหกพวกเรานะ นางน่าจะเป็นเจ้าหญิงจริงๆอย่างที่พูดละมั้ง เมื่อข้าได้พาลูกเรือเดินเรือไปข้างหน้า ก็ปรากฏว่าพวกเราได้ปะทะกับกลุ่มโจรสลัด ที่มันมีกองเรือเยอะแยะมากมายและมันมีจำนวนทหารเรือมากกว่าเราอีก แต่ถึงอย่างไรข้าก็ไม่ยอมแพ้ ข้าก็ได้นำลูกน้องไปดักปล้นพวกมัน เพื่อจะแย่งชิงเสบียงและอาวุธของพวกมันไปก่อน แล้วก็แย่งเรือของมันมาด้วย เพื่อที่จะเอามาใช้แทนเรือของเราที่ได้พังเสียหายไปแล้วจากการต่อสู้ยังเส้นทางที่ผ่านมา ตอนนี้พวกเราทุกคนก็ได้ล่าเสบียงมาแล้ว แต่ว่าหนึ่งในเสบียงนั้นที่ข้าได้ปล้นชิงระหว่างท้องทะเล เราก็ได้พบกับนางเงือกอีกตัวหนึ่งนะสิ ที่บังเอิญมันบาดเจ็บและก็ถูกจับเอาไว้ในเรือของกลุ่มโจรสลัดศัตรูเรา ที่มันพ่ายแพ้ให้กับเรา ข้าก็เลยได้จับตัวเงือกอีกตัวเนี้ยมาไว้ในเรือลำนี้ก่อน
ท่านหัวหน้าครับ เราได้เจอนางเงือกอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ คราวนี้นางเงือกเนี่ยไม่เหมือนกับตัวนั้น แต่ก็มีความคล้ายกัน มีหางเป็นปลาเหมือนกัน แต่คนละสีนะครับ ไม่รู้ว่านางเงือกตัวเนี้ยเป็นใครมาจากไหน แต่ว่ามันก็ถูกจับอยู่ในเรือลำนั้น ที่พวกเราปล้นฆ่าเจ้าของเรือที่เป็นโจรสลัดมันไปแล้ว เราจะทำยังไงกับนางเงือกตัวนี้ดีครับท่านหัวหน้าท่านกัปตัน
ท่านกัปตันครับนางเงือกตัวนี้ก็เป็นนางเงือกแสนสวยทีเดียวเลย เอายังไงดีครับท่านหัวหน้า ข้ากัปตันอนาตาเซีย คิดว่าเราจะเก็บเจ้าเงือกตัวนี้เอาไว้ก่อน แต่ข้าจะถามมันว่ามันเป็นใคร นี่เจ้านางเงือก แกเป็นใคร ตอนนี้ข้าจับนางเงือกได้สองตัว แกเป็นตัวที่สอง นี่แกรู้จักเจ้าหญิงเงือกแอเรียลตัวนี้หรือเปล่า ไหนลองบอกข้ามาสิว่านางเนี่ยใช่เจ้าหญิงแอเรียลจริงๆหรือเปล่า ถ้าหากนางไม่ใช่เจ้าหญิงตัวจริง ข้าจะฆ่านางซะ
ตัวของข้าเองก็เป็นนางเงือกเหมือนกัน ตัวข้านั้นมีนามว่าแอเรียลเหมือนกันด้วย ข้าต่างหากที่เป็นเจ้าหญิงแห่งท้องทะเล ไม่ใช่นาง นางคงจะเป็นตัวปลอมน่ะนะ นางไม่ใช่เจ้าหญิง ข้าต่างหาก ข้าถูกโจรสลัดจับมา แล้วก็ถูกกลุ่มโจรสลัดของท่านอนาตาเซียมาพาตัวข้าจับมาอีกทีนึงข้าต้องมาอยู่ในเรือลำนี้ ข้าก็คือแอเรียลเจ้าหญิงเงือก
นี่เจ้าที่จะโกหกอย่างนั้นเหรอ ทำไมองค์หญิงเงือกแอเรียลถึงมีถึงสองตนได้ ทำไมมีเงือกสองตัวที่บอกว่าชื่อแอเรียลและเป็นเจ้าหญิงเหมือนกัน ตกลงตัวใดกันแน่ที่เป็นเจ้าหญิง บอกข้ามาสิว่าใครกันแน่ที่โกหก ใครเป็นเจ้าหญิงเงือกตัวจริงข้าจะรู้ได้อย่างไรกัน
นี่ท่านกัปตันโจรสลัด ข้าเป็นเจ้าหญิงแอเรียลจริงๆนะ เงือกตัวนี้ที่ท่านจับมาได้ใหม่ไม่รู้ว่านางเป็นใครมาจากไหนแต่นางโกหก นางไม่ใช่เจ้าหญิงอ่ะ ข้าต่างหากที่เป็นเจ้าหญิงแอเรียล และข้าจะบอกทางท่านไปที่เกาะมหาสมบัติ
นี่แล้วเจ้าเหรอว่ายังไง เจ้าเงือก นางบอกว่านางเป็นเจ้าหญิงที่จะพาข้าไปถึงเกาะมหาสมบัติ ถ้าเจ้าเป็นเจ้าหญิงแอเรียลจริง เจ้ารู้ไหมว่าเกาะมหาสมบัตินั้นอยู่ที่ไหน
ตัวข้าเองเป็นองค์หญิงแอเรียลจริงๆ หากท่านอยากจะรู้ว่าเกาะมหาสมบัติที่แท้จริงอยู่ที่ใด ขอให้เชื่อคำพูดของข้า เพราะว่านางกำลังโกหกท่านอยู่ ข้าเป็นองค์หญิงจริงๆ ท่านดูก็รู้แล้วว่าความสวยงามของข้ามีมากมายขนาดนี้
ข้าจะไม่ใช่องค์หญิงแอเรียลได้อย่างไรกัน นางต่างหากที่โกหกว่าเป็นเจ้าหญิง นางกำลังจะนำพาท่านไปสู่ความตายและหายนะ ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาท่านเห็นหรือยังว่ามันมีเกาะสมบัติที่ใด ในเมื่อไม่มี ท่านก็ควรจะรู้ได้แล้วว่านางโกหก ข้าต่างหากที่เป็นองค์หญิงแอเรียลตัวจริง เดี๋ยวข้าเจ้าหญิงแอเรียลจะพาท่านไปเกาะมหาสมบัติที่ถูกต้องตามเส้นทางที่ถูกเอง ถ้าท่านเชื่อข้าแล้วก็รับรองว่าภายใน3 วันเราจะถึงเกาะที่มีสมบัติมากมาย ท่านไม่ต้องผจญกับหายนะในท้องทะเลอีกแล้ว แต่ข้าแลกเปลี่ยนกับการที่ช่วยปล่อยตัวข้าไปจะได้ไหม ส่วนนางเนี่ยพูดโกหก ขอให้ท่านอย่าไปเชื่อคำนาง คิดจะฆ่าหรือว่าคิดจะทำอะไรกับนาง ก็แล้วแต่ท่านเลย ขอแค่ปล่อยข้าไป และไปตามเส้นทางที่ข้าบอก เป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ถ้าอย่างนั้น ข้าจะต้องตัดสินใจว่าจะเชื่อใครดี ระหว่างเงือกตัวแรกที่พบ กับเงือกตัวที่สอง เจ้าคิดว่าไงเจ้าพวกลูกเรือ
ก็ผมคิดว่าเงือกตัวที่สองนี้อาจจะหาทางเอาตัวรอดนางอาจจะโกหกก็ได้นะครับ นางอาจจะไม่ใช่เจ้าหญิงตัวจริง แต่ว่านางแค่อยากจะให้พวกเราปล่อยนางไปก็เลยทำเป็นสวมรอยนะครับ
ผมก็คิดว่านางน่าจะเป็นนางเงือกตัวจริงมากกว่านะนางเงือกตัวที่สองเนี่ย เพราะนางเงือกตัวแรกเนี่ย พาเรามายังเส้นทางที่ลำบากมากเลย นางไม่น่าจะบอกทางที่ไปถึงเกาะมหาสมบัติเราก็เดินทางมาตั้งเดือนแล้ว แต่ไม่ถึงเกาะมหาสมบัติสักทีนะครับท่านหัวหน้า ว่าน่าจะเชื่อนางเงือกตัวที่สองมากกว่า เพราะนางให้เวลา3 วันจะไปถึงเกาะมหาสมบัติแน่นอน
ท่านกัปตัน ท่านจะเชื่อใครก็แล้วแต่พิจารณาของท่านก็แล้วกัน ก็ดูเอาเองก็แล้ว เพราะว่าพวกเราเป็นแค่ลูกน้องของท่านกัปตันหญิงอนาดาเซียก็มีสิทธิ์ที่จะเชื่อฟังคำสั่งของท่านกัปตันได้แต่เพียงเท่านั้น ก็แล้วแต่ว่าท่านจะตัดสินใจอย่างไรก็แล้วแต่เลย
พวกลูกน้องนี่โบยให้ข้าคิดคนเดียวแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะลองเชื่อนางเงือกตัวที่สองดูก็แล้วกัน แต่ถ้าภายใน3 วันนี้เจ้าไม่สามารถที่จะพาข้าไปถึงเกาะมหาสมบัติได้ ข้าก็จะไม่เก็บเจ้าไว้เหมือนกัน ถือว่าเจ้าโกหก สวมรอยเป็นเจ้าหญิงแอเรียล แห่งท้องทะเล อาณาจักรบาดาล เอาละพวกเราเดินเรือกันต่อได้เลย เจ้าว่ายังไงล่ะ เจ้าเงือกตัวแรก บอกข้ามาซิว่าใครกันแน่ที่โกหก เป็นเจ้าจริงใช่ไหมที่สวมรอย และจะพาพวกเราไปพบกับความตายในท้องทะเลนี้
ท่านกัปตันหญิงอนาตาเซีย ข้าไม่ได้โกหกท่านเลย เงือกตัวที่สองที่ท่านจับได้นั่นแหละ นางโกหกท่าน แต่ว่าท่านกลับไม่เชื่อใจข้า เป็นเพราะว่าข้าพาท่านมาพบกับหายนะในท้องทะเล แต่นี่ก็เป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว กว่าจะไปถึงเกาะมหาสมบัติได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ท่านลองพิจารณาดูสิ ถ้าเกิดเกาะมหาสมบัติเป็นเกาะที่ใครไปถึงก็ได้ง่ายๆภายใน3 วัน มันจะได้ชื่อว่าเกาะมหาสมบัติที่ค้นพบได้ยากที่สุดในท้องทะเลได้อย่างไรกัน ถ้าจะไปถึงได้ง่ายใดขนาดนั้น ถ้าท่านจะเชื่อเจ้าหญิงนี้ก็ตามใจ
เจ้าพูดมาก็มีเหตุผล แต่ในเมื่อถ้าเจ้าเป็นองค์หญิงตัวจริง เจ้าก็ต้องพาข้าไปยังทิศทางที่ถูกต้องได้ แต่ป่านนี้เจ้ายังทำไม่ได้ ข้าก็ช่วยไม่ได้ต้องเชื่อเงือกตัวที่สองที่เราจับได้ เพราะไม่แน่ว่านางอาจจะเป็นองค์หญิงตัวจริง ไม่ใช่เจ้า แอเรียล
ถ้าเช่นนั้นก็ตามใจ ท่านจะเชื่อนางเงือกตัวนี้ก็ตามใจ ข้าไม่รู้จักว่านางเป็นใคร แต่ข้าคือเจ้าหญิงแอเรียลตัวจริง ว่าแต่ท่านกัปตันอานาเซียท่านได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ที่แขนของท่านให้ข้าช่วยทำแผลเอาไหม ข้ามียารักษาที่นำมาจากใต้ทะเลลึก ถ้าท่านทายาของข้าจากเปลือกหอยนี้ ท่านจะหายอย่างแน่นอน เดี๋ยวข้าจะหยิบมันมา ข้าเก็บมันไว้ในหน้าอกของข้าที่เปลือกหอยในหน้าอกน่ะ
มันใช่ยาพิษหรือเปล่า นางเงือกทำไมเจ้าถึงช่วยเหลือข้าล่ะ ทั้งที่ข้าจับตัวเจ้าไว้ ตั้งนานเป็นเดือนแบบนี้
มันก็เป็นเพราะข้าเห็นว่าท่านบาดเจ็บและจะเดินเรือลำบาก การบาดเจ็บนั้นอาจจะทำให้ท่านไปไม่ถึงเกาะมหาสมบัติ ข้าก็แค่อยากจะช่วยเหลือท่าน อีกอย่างท่านก็ดูแลข้าอย่างดีบนเรือลำนี้ ข้าก็เลยคิดจะตอบแทนท่านด้วยความจริงใจ แต่ท่านจะไม่รับมันก็ตามใจ
แอเรียล ถ้าเจ้าเป็นเจ้าหญิงตัวจริง เจ้าจะต้องพิสูจน์ตนเองให้รู้ให้ได้ เอายามาสิ ข้ายินดีจะรับมันเอาไว้ หวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง หากเจ้าเป็นองค์หญิงแอเรียลตัวจริง เจ้าต้องพิสูจน์ให้รู้ให้ได้